E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ออกกำลังกายกินผักผลไม้
อือฮึ
ทำได้สักข้อไหม ออกกำลังไม่ได้ แกว่งแขนตอนนี้ยังแกว่งไม่ได้ เพราะว่าไหล่มีปัญหาไง
อืม
ถ้าเราไปซ้ำบางทีนะคะ บางทีมันจะมีปัญหาของคนที่ชอบออกกำลังกายมือใหม่ใช่ไหมพี่กวงคุณผู้ฟัง
อืม อือฮึ
เราอยากออกฮะ
ครับ
พอแต่พอบาดเจ็บ แล้วเราจะคิดว่าอุตส่าห์เข้าที่แล้ว
อืม
ออกเถอะ
อืม
จริง ๆ ฝืนนะ แล้วมันยิ่งบาดเจ็บป่ะ
ครับ
บางทีเขาให้พักฟื้นก่อน
ถูก
แล้วดีแล้วค่อยทำต่อไม่อย่างนั้นแทนที่แทนที่จะหายป่ะ
ๆอืม
ไปเราไม่ฟังเสียงร่างกายเราไม่ได้
ใช่ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นแล้วก็กลับไปที่เรื่องกินผักผลไม้ อ่านกินไหมเราอ่ะผักผลไม้ กินพี่กวงกินไหม
กิน ไม่เยอะเท่าไร แต่กิน
อ่าอ้อมกินไหมกิน แต่เสียงแผ่วนะ
อืม อืม
กินกินอ้อมชอบกินผลไม้แต่มันมีมันก็มีคนที่ไม่กินทั้งผักทั้งผลไม้มีไหมมันก็มีหลากหลายก็ต้องหาอาหารที่มันทดแทนกันได้อะไรก็แล้วแต่ที่จะดูแลตัวเองให้แข็งแรงค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ อืม ใช่ครับ
เพราะว่า
อืม
โรคภัยไข้เจ็บมันอะไรก็ไม่รู้และโรคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวอะไรก็ไม่รู้
อือฮึ
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิ่งอะไรเกิดขึ้นบ้างดีกว่าตอนนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่เราได้ยินข่าวตรงกันนะคะเมื่อวานเมื่อวานเราก็พูดนะพี่อันเนอะตอนตอนที่เรารู้ข่าวเรื่องของเครื่องบินที่อินเดีย
ครับ อืม
ที่ตกเราก็ได้พูดไปนิดนึงใช่ไหมสั้นๆอัปเดต
อืม
นิดเดียวแต่ว่าประเด็นคือ วันนี้ก็ก็หลายคนก็ทราบข่าวตรงกันว่าสายการบินก็ได้ออกมาแล้วนะว่ามีคนรอดชีวิตหนึ่งคน แล้วหลายคนก็มองไปที่ที่นั่ง สิบเอ็ด เอ ซึ่งตรงกับคุณเจมส์เรืองศักดิ์ด้วยที่เขาโพสต์ว่าวันที่เขาเกิดอุบัติเหตุวันนั้นน่ะ
อืม อืม
เขาก็นั่ง สิบเอ็ด เอ แต่น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็น exit
อืม ใกล้ทางออกอืม
น่าจะเป็นตรงนั้นด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะแล้วเราชอบเมินเฉยกันสำหรับหลายคน อ้อมก็เป็นหนึ่งในนั้น คือบางทีคุณแอร์เขาทำท่าบอกอะไรก
เราเคย็ชินอืม
เฉย อะไรก็ไม่ดูไม่อ่าน จริง ๆ เราควรจะรู้ว่าไอ้ที่เขาให้มาคู่มืออะประตูอะไรมันอยู่ตรงไหนอุปกรณ์อะไรมันอยู่ตรงไหน
อืม ใช่
และสิ่งที่เวลาเขาบอกอะว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นหนึ่งสองสามช่วยเหลือตัวเองอย่างไรใช้อะไรก่อน อย่าเพิ่งช่วยคนอื่น ช่วยตัวเองอย่างไร อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ตรงไหนฟังดีๆ
อืม
และอย่าเอาอะไรไปติดตัวรองเท้าอย่าใส่ส้นสูงนู่นนี่นั่นต้องถอดถ้าเป็นส้นสูงถอดเพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่ส้นสูงไอ้สไลด์ที่มันเป็นอันยางๆนั่นน่ะ
อามันจะเจาะ <chuckles>
คุณไปเจาะแล้วคนอื่นมันจะไม่รอด คุณเองก็ไม่ใช่ว่ารอด
อืม อืม
กระป๋องกระเป๋ามันมีค่าแต่ชีวิตคุณมีค่ากว่า และชีวิตของเพื่อนมนุษย์ทุกคนมีค่าเท่ากันนะ
อืม
ทิ้งทุกอย่างไป
ใช่ เอาแต่ตัว
เอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะเขาเขาบอกไว้งั้น
อืม
สติเป็นเรื่องที่เรียกกลับมาได้ยากมาก แต่ก็เราต้องฟังเขาเพราะเขาฝึกมาเพื่อการนี้ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในเหตุการณ์นี้ก็เลยแล้วสายการบินเดียวกันวันนี้เห็นว่ามีข่าวอีกนะคะ เรื่องขู่วางระเบิดแต่มันก็เป็นคำขู่นะ มันเยอะล่าสุดเข้าไปดู เขาบอกว่าตอนนี้ที่ไหหลำอพยพประชาชนนับหมื่นหนีไต้ฝุ่นอีก
อือฮึ
คือไม่น้อยเลยอ่ะ
จริง
คือตอนนี้ข่าวอะไรมันเยอะไปหมดอิสราเอลก็ยิงอิหร่าน
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อิสราเอลก็ยิงอิหร่านก็เป็นห่วงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่นั่นว่าว่าจะอย่างไรถูกไหม
อืม จริง ๆ
คือคือไม่ง่ายอ่ะตอนนี้ทั่วโลกมันมีข่าวที่ไม่ง่ายเลยข่าวในประเทศไทยอีกอันนึงดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรามันก็ไม่โอเคนะ
อือฮึ ใช่ครับ
มันมีข่าวพี่อ่านอ่านแล้วพี่อ่านให้คุณผู้ฟังฟังแล้วขนหัวอย่าลุกนะ
อือฮึ
คือถ้าสมมุติว่าคุณไปเล่นหรือไปเดินอยู่บนพื้นหญ้า
อืม
โดยที่แบบไปนั่งขุดดินเล่นไปเพราะไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม อยากจะสัมผัสพื้นหญ้าอืม
สัมผัสพื้นดินซึ่งมันดีการสัมผัสธรรมชาติพื้นดินเป็นสิ่งที่ดีแต่ขึ้นมาต้องล้างให้สะอาด
ดี ใช่ครับ
แต่บังเอิญว่าคุณคนนี้เนี่ยเกิดคันมือหลังจากไปถอนหญ้าปรากฏนอนหลับใช่ไหมตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรดึบๆอยู่ในนิ้ว
เหมือนมีอะไรดุ๊บดั๊บอยู่ภายใน
ซึ่งอ้อมพูดกับกวงเนี่ยถ้าเรื่องนี้เกิดกับคนที่เป็นชอบสังกัดกระทรวงสายมูอ่ะ
อืม
มันจะเข้าใจเลยว่าโดนของ
โดนของแน่นอน
เฮ้ยต้องมีใครเฮ้ยดึบดึบดึบ
ต้องมีใครเสกอะไรเข้าตัวเราอืม
มันต้องมีใครเสกอะไรเข้ามา ควายธนูอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะมันเด้งได้ถูกปะ
อืม ใช่ มันเคลื่อนที่อยู่
แต่คันไง
ใช่
ควายธนูคิดว่าไม่น่าคัน
ถูกต้อง ๆ
หรือว่าที่เขาเอาไข่จุ๊บออกมาแล้วบอกว่ามีมีมีอะไรนะมีตะปู
อืม
ใดๆพวกนี้น่าน่าจะไม่คัน
ใช่ครับ
น่าจะมวนท้องหรืออะไรแต่อันนี้คือคันแล้วมันดึบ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 ถูกปะ
อืม อือฮึ ใช่ครับ
ปรากฏดีนะไม่ไปสายกระทรวงเวทมนต์
อืม
ถูกไหมพี่กวาง
ใช่ครับ
ไปสายกระทรวงการแพทย์
ถูกต้อง
อันนี้ไปกระทรวงสาธารณสุขไปถูกที่ไปพบแพทย์แพทย์เฉลยว่า
อือฮึ ว่ามันคือพยาธิปากขอที่อยู่ในหญ้า หรืออยู่ในดินที่มาจากมูลของสัตว์ สัตว์เลี้ยงของเรานี่แหละ สุนัข แมว บางทีไปถ่ายไว้ในสนามหญ้า เรากำ
ค่ะขนหัวลุกไปหมด
เรากำจัดอย่างไม่ถูกสุขลักษณะ อาจจะแค่ฝังกลบ หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันต้องทำไงอ่ะ
มันก็ ก็คือ
ขนหัวลุกไปหมดแล้วเนี่ย
จริง ๆ อะเขาบอกว่า การกำจัดให้ถูกสุขลักษณะ ก็คือต้องตักออกไปทิ้งให้หมด ไม่ใช่ฝังกลบ เอาออกจากพื้นหญ้าแล้วก็ล้างก่อน
อ๋อ
คลีนด้วยอะไรต่าง ๆ ให้มันสะอาด
อ่า
อืม ซึ่งมันต้องใช้ความ น แล้วก็มือเราก็ไปจับ
อ่าฮะ
แล้วมันก็ไชเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังของเรา
อ่าแต่
เราอาจจะไม่ได้ล้างทันที ใช่
พอเราไม่ได้ล้างทันทีเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะที่เขาไปพักตัวอยู่ตรงไหนแต่คุณหมอเขาก็พูดดีนะคะเขาไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าอะไร
ใช่ เขาก็พูดดีว่า มันไม่สามารถฟักตัวได้ในมนุษย์ แต่มันจะอยู่นานถึง สองถึงแปด สัปดาห์
ไม่รู้ต้องรู้สึกไงก่อน
ก่อนที่มันจะเสียชีวิตลง
คือเราไม่ต้องต้องรู้สึกไงอ่ะเออมันเหมือนคำปลอบใจนะว่าแบบเออมันโตเป็นวัยหนุ่มวัยสาวไม่ได้
เราจะดีใจ อืม
มันจะแตกตัวในฟักไข่อยู่ในตัวเราไม่ได้แต่ถามว่ามันไปไหมไม่ไปง่าย
อืม อืม
อยู่ได้ถึงแปดสัปดาห์
เป็นเดือนนะนั่นน่ะ <chuckles>
แปดสัปดาห์เท่ากับสองเดือน
อืม
คืออยู่นานกว่ารอบหวยอีกอ่ะ
ใช่ แล้วมันจะทำให้เราคัน
โอ้ย
เลย
ยังไม่ต้องเข้าไหมแค่เห็นรูปอ่ะ
โอ้โฮ
<coughs> ก็ขนหัวลุกแล้ว
อืม ขนลุก
แล้วก็นี่เขาตัดรูปมาให้เห็นบางส่วนนึกว่าคนเป็นคีลอยด์อ่ะ
ใช่ เหมือนคีลอยด์ใหญ่ๆ
มันมันคีลอยด์เลยอ่ะแบบ
อืม
ผมฟังมันก็คันเลยนะเห็นน่ะ
อืมเห็นยังคันเลย
คือแบบ คือต้องระวัง
ใช่ครับ
พยาธิมันมาได้จากหลายอย่างแต่ทั้งหมดมันมาจากการที่มันไชเข้ามือเข้าเท้า
ถูกต้อง อืม
แล้วบางทีเวลาที่บอกว่าอย่างล่าสุดเนี่ยที่เขาบอกว่านักเรียนกับครูเนี่ย
อืม
อยู่ๆท้องเสียใช่ไหมเข้าโรงพยาบาลไปยี่สิบกว่าคน
อือฮึ อืม
ผลปรากฏคุณรู้ไหมว่าเจออะไร
เจอ
เพราะว่ากินข้าวมันไก่
อือฮึ
และแม่ค้าที่ทำเนี่ย
อืม
บังเอิญว่าไม่ได้ใส่ถุงมือมีแผลที่มือ
เท่านั้นเอง
เย่แต่คุณรู้ไหมการมีแผลที่มือและทำกับข้าวมันทำให้มีโอกาสติดเชื้อสูงมาก
อื้อฮือ อืม อืม
เพราะเราทำกับข้าวปกติเราไม่รู้หรอกว่าแผลที่มือเรามีหรือเปล่า
อืม
พอมันเปิดปุ๊บมันมีทางเดินแล้วถ้าเกิดเนื้อหมูที่เราไปจับเป็นเนื้อหมูที่วันนั้นไม่สะอาด
อืม
หรือผักวันนั้นมันมีอะไรแล้วมันเข้าไปในทางที่เปิด
อืม อืม ก็ติด
เพราะ
ช เชื้อได้อืม
มันจะติดเชื้อเพราะฉะนั้นคุณต้องทำแผล
อืม
แล้วก็ใส่ถุงมือเวลาทำกับข้าวนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ
ดูเหมือนจะเรื่องแบบดูแบบเรื่องไม่มีอะไร
ใช่
แต่มันมีนะแล้วเราจะแบบอ้าวรู้อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าฝากดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะเพราะช่วงนี้หน้าฝนบางทีนู่นนี่นั่นมันมากับน้ำกับฝนกับดินฉี่หนงฉี่หนูมันมีอีกเยอะค่ะคุณผู้ฟัง
อืม ใช่ครับ
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้มากับฝนแต่มันมากับความรักความใส่ใจที่เราอยากจะเอาความใส่ใจไปให้กับสี่ศิลปินสาวสุดฮอต <laughs> ต้องเรียกได้ว่าเตรียมตัวเปล่งเสียงเชียร์ให้ดังสนั่นกันได้เลยนะคะคอนเสิร์ตระดับโลกของศิลปินสี่สาวสุดฮอตใกล้เข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ฟังสำหรับบัตรเครดิต
อือฮึ อื้อฮือ
ยู โอ บี Visa จัดโปรแรงให้แบบจุกๆพร้อมรับคะแนนสะสมสูงสุดสามเท่ายังไม่พอนะคะคุณสามารถแลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดๆสำหรับบัตรเครดิต ยู โอ บี Reserve และ ยู โอ บี Infinite เท่านั้นนะคะรับสิทธิ์อัปเกรดที่นั่งฟรีคุ้มสุดๆแบบไม่อาจปฏิเสธได้แน่นอนค่ะเราให้สิทธิพิเศษนะคะกับลูกค้าบัตรเครดิต ยู โอ บี Visa ที่จองบัตรคอนเสิร์ตผ่านเว็บไซต์ Thai Ticket Major ที่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบจะไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้เท่านั้นใช้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะอ่ะส่วนข้อความของคุณผู้ฟังขอบคุณมากๆที่แนะนำวิธีที่จะทำให้รองเท้าแห้งมาหลากหลายกันเลยทีเดียวส่วนใหญ่จะเป็นให้พันกระดาษทิชชู่แต่ประเด็นคือพันกระดาษทิชชู่แล้วให้ตากแดดไงแต่ในกรณีที่ไม่มีแดดอ่ะก็บอกว่าให้วางบนแอร์ใช่ไหมไม่ใช่ตัวแอร์ให้วางบนคอมเพรสเซอร์แอร์อีกทีหนึ่ง
แอะอืม
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้าย อร่อย คำไหนคำนั้น
อังคารคลุมโปงค่ะอังคารที่จะถึงนี้เจอกันกับพี่แจ็คดิโกสของเรานะคะกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวค่ะ
อังคารคลุมโปง X